สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการฝึกเย็บจักรโพ้งนะคะ หรือว่าจักรพันริมนะคะ ตัวนี้เขาจะมีหน้าที่เอ่อเก็บริมผ้านะคะ ให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ คราวนี้วิธีการเริ่มฝึกเย็บนะคะ เราจะเปิดจักรก่อน จากนั้นเรายังไม่ต้องใส่ผ้าเข้าไปในจักรนะคะ เราสามารถที่จะเย็บได้เลย เหยียบได้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะฝึกเหยียบก่อนนะคะ ฝึกเหยียบเพื่อที่ให้รู้จังหวะของจักรนะคะ เหยียบช้า เหยียบเร็วนะคะ ให้รู้ว่าเราเหยียบน้ำหนักที่แป้นลงแค่ไหน จักรจะวิ่งเร็วแค่ไหนนะคะ ในช่วงแรกเราจะต้องพยายามบังคับเท้านะคะ ให้เหยียบช้าๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคล่องแล้วค่ะ เราอยากจะเย็บให้เร็วขึ้น เราก็ค่อยเหยียบแบบเร็วนะคะ คราวนี้วิธีเหยียบจักรตัวนี้ค่ะ ก็จะเหมือนจักรเย็บตรงทั่วไปนะคะ ก็คือเหยียบไปข้างหน้าคือเย็บนะคะ เบรกก็คือให้ดันส้นเท้ามาด้านหลังนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาใช้ได้ดีเนี่ย เวลาเราเหยียบออกมาแล้วอะค่ะ เขาจะสานกันในรูปแบบแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เหยียบไปแล้ว เขาไม่ได้สานกันออกมาแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นเส้นตรงอะค่ะ ตัวนี้ต้องเช็คแล้วค่ะว่า เราร้อยด้ายถูกหรือเปล่านะคะ ด้ายอยู่ในเข็มครบทั้งหมดหรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาเริ่มเย็บนะคะ ก็คือใส่ผ้าเข้าไปแบบนี้ ตรงนี้เขาจะมีใบมีดนะคะ เอาไว้ตัดผ้านะคะ ตัดขอบริมผ้าที่ที่เราไม่ต้องการออกนะคะ ริมผ้าที่ไม่สวย หรือว่าเวลาที่เราตัดแล้วมันไม่เท่ากันแบบนี้นะคะ เขาจะคอยตัดออกนะคะ ก็วางผ้าเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เท้ายกตีนผีขึ้นนะคะ ถ้าใช้เท้ายกขึ้นเนี่ย เขาจะยกได้นิดหน่อยแบบนี้นะคะ ก็สอดผ้าเข้าไปค่ะ แล้วก็เริ่มเหยียบแป้นจักรนะคะ เหยียบช้าๆก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะฝึก การใส่ผ้าเข้าไปนะคะ เราจะไม่ดันผ้า หรือว่าจะไม่ดึงผ้าไว้นะคะ เราจะปล่อยเขาตามสบาย แล้วก็บังคับซ้ายขวาแบบนี้ ประคองให้เขาเข้าไปแบบตรงๆ หรือว่าเข้าไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะ นี่นะคะ พอเราเย็บสุดไปแล้วนะคะ เราเหยียบเข้าไปอีก เพื่อที่จะได้เหลือปลายด้ายนะคะ เอาไว้ตัดแบบนี้ นี่ก็คือเป็นการพันริมนะคะที่เรียบร้อยนะคะ อ่า แล้วเราก็ฝึกเย็บต่ออีกค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ในตอนที่เราฝึกเย็บแรกๆอะค่ะ บางทีเราอาจจะเผลอเหยียบ เหยียบเร็วเกินแบบนี้นะคะ เขาอาจจะเบี้ยวหรือแหว่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตรงนี้ก็จะต้อง เอ่อ ฝึกเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเบี้ยวแบบนี้นะคะ เราก็ต้องพยายามฝึกให้เรารู้จักจังหวะของความเร็วของจักรนะคะ เพื่อที่ เอ่อ เราจะได้ควบคุมเขาได้ดี แล้วก็ ประคองผ้าให้ได้ตรงอย่างที่เราต้องการนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ พันริมที่สวยงามแบบนี้ ผ้าก็จะไม่ลุ่ยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะฝึกเย็บแบบมีการขีดเส้นนะคะ เราต้องการที่จะตัดตามเส้นตรงนี้นะคะ เราก็จะวางผ้าให้เส้นนี้ค่ะ ตรงกับใบมีดที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เย็บค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอเราเย็บคล่องแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการ โพ้งแบบวงกลมนะคะ ถ้าเกิดว่าขอบผ้าเราเป็นวงกลมเนี่ย เอ่อ เราจะต้องทำยังไงนะคะ ให้เขาโค้งสวยนะคะ อันดับแรกก็คือยกตีนผีขึ้นก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็วางผ้าเข้าไปค่ะ ให้ขอบผ้าตรงนี้นะคะ เขาอยู่ตรง เอ่อ อยู่ตรงที่ เอ่อ ใบมีดตรงนี้พอดีนะคะหรือว่าเราจะมองจากตรงขอบตีนผีนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ เริ่มเหยียบจักรช้าๆนะคะ ให้เขาตัดนิดนึง จากนั้นค่ะ คอยยกตีนผีขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วมือค่ะ ดันผ้ามาด้านนี้นะคะ ค่อยๆดันมานะคะ เราต้องเย็บช้าๆนะคะ เหยียบจักรช้าๆ อ่า จนมาถึงตรงนี้นะคะ ให้เรา ยกตีนผีขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ดันผ้าไปด้านหลัง แล้วก็เหยียบจักรค่ะ นี่นะคะ จะได้วงกลมแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นวิธีการโพ้งแบบโค้งนะคะ ซึ่งการโพ้งแบบโค้งเนี่ยค่ะ เราส่วนมากเราจะไว้ใช้โพ้ง เอ่อ เป้ากางเกงนะคะ โดยที่เราจะโพ้งจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ แล้วก็ลงมาด้านล่างนี้นะคะ โดยที่ไม่ตัด ไม่ตัดด้ายตรงนี้ออกนะคะ วางผ้าเข้าไปค่ะ อ่า ตรงนี้จะมีเทคนิคนะคะ ให้เราดึงผ้าแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ดึงให้เขายืดหรือยานนะคะ แต่ว่าเราจะประคองให้เขาเป็นแบบนี้ ให้ตรงนี้เป็นเส้นตรงออกมานะคะ แบบนี้นะคะ พอเราเห็นว่าข้างในอะค่ะ เขาเย็บไปถึงสุดผ้าแล้วนะคะ ให้เรายกตีนผีขึ้นนะคะ ใช้มือกดตัวนี้ลงหน่อย แล้วก็ ดึงผ้าออกมานะคะ นิดนึง ถ้าเกิดว่าผ้าเขาเอ่อยัง ไม่สุดนะคะ ให้เราหมุนวงล้อไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงผ้าออกมา จากนั้นวางตีนผีลงนะคะ แล้วเหยียบจักรค่ะ เห็นไหมคะ ตรงมุมนี้เขาจะได้มุมพอดีโดยที่เราไม่ต้องตัดผ้าออกนะคะ ไม่ต้องตัดด้ายออกนะคะ ก็จะได้เป็นเป้ากางเกงที่สวยงามแล้วนะคะ หวังว่าคลิปของเราคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ฝึกเย็บผ้าเป็นช่างเย็บผ้ามือใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเย็บผ้านะคะ สวัสดีค่ะ